แปด เทรนด์การตลาด Influencer ที่นักการตลาดควรจับตามองในปี สองพันยี่สิบสอง ในช่วงที่เกิดโรคระบาดที่ผ่านมา ทำให้คนก้าวเข้าสู่โลกออนไลน์กันมากขึ้น และทำให้เกิด Influencer กลุ่มใหม่ๆเพิ่มเติมขึ้นมามากมาย ผุดกันเป็นดอกเห็ด ขอแค่คุณมีไอเดียสร้างสรรค์ต่างๆ และโทรศัพท์ที่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ คุณก็สามารถเป็น Influencer ได้ด้วยเช่นกัน และนี่คือเทรนด์การตลาด Influencer ที่น่าจับตามองในปี สองพันยี่สิบสอง
Manyframe กรอบรูปสินค้าออนไลน์ มีให้เลือกมากกว่า ห้าร้อย แบบด้วยกัน เฉลี่ยเพียงกรอบละ แปดสิบ สตางค์เท่านั้น ใช้ได้ทั้งการขายของออนไลน์ และ Shopee หรือ Lazada สร้างความโดดเด่นให้กับสินค้าของคุณ และเพิ่มยอดขายให้ได้มากขึ้น ดูรายละเอียดเพิ่มเติมและรับโปรโมชั่นพิเศษวันนี้ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เมนิเฟรม ดอท คอม
หนึ่ง Marketplace จะเน้นที่ Influencer มากขึ้น เมื่อ TikTok ได้เปิดตัว Creator Marketplace ทำให้เหล่า Creator สามารถทำงานได้ง่ายมากขึ้น กับการขายสินค้าหรือร่วมงานกับแบรนด์ต่างๆ รวมถึง Instagram เองก็ไม่ได้น้อยหน้า มีการเปิดตัวฟีเจอร์ที่ใช้สำหรับเชื่อมต่อแบรนด์และ Creator มาด้วยเช่นกัน จากการที่โซเชียลมีเดียเจ้าใหญ่สองเจ้า ได้เริ่มให้ความสำคัญด้านเครื่องมือนี้มากยิ่งขึ้น จึงเป็นสัญญาณว่าในอนาคตเหล่าครีเอเตอร์ที่เป็น Influencer คงมีความสำคัญมากขึ้นอย่างแน่นอน สอง กลุ่มไมโครและนาโน Influencer มีอิทธิพลเพิ่มมากขึ้น ด้วยกลุ่มไมโครและนาโน Influencer มีคนติดตามไม่เยอะทำให้แบรนด์สามารถเข้าถึงพวกเขาเหล่านี้ได้ง่ายมากขึ้น โดยผ่าน Influencer นอกจากนี้ถึงแม้จะมีผู้ติดตามที่น้อย แต่ก็มีอิทธิพลต่อผู้ชมและแฟนๆ มากเช่นกัน จากผลสำรวจของ For Later ด้วยการสำรวจโพสต์บน ไอ จี กว่า สามจุดห้า ล้านโพสต์ พบว่ากลุ่มไมโครและนาโนมียอด Engagement สูงมากกว่า Influencer ระดับอื่นๆ เสียอีก สาม ในอนาคตจะสามารถ collab วิดีโอกับคนอื่นๆได้ง่ายขึ้น สำหรับความนิยมในด้านวิดีโอของ TikTok และ Instagram Reels ทำให้กระแสด้านวิดีโอเติบโตขึ้นอย่างมาก และคาดว่าความนิยมด้านวิดีโอก็คงเพิ่มขึ้นอีกแน่นอนในปี สองพันยี่สิบสอง จากความนิยมนี้เองทำให้ ไอ จี ได้เปิดฟีเจอร์ Collab สำหรับให้กลุ่ม Influencer หรือ Creator ได้แชร์เนื้อหาต่างๆบนวิดีโอของกันและกันได้ สี่ Influencer กลายเป็นเจ้าของธุรกิจมากขึ้น แน่นอนว่าเมื่อเหล่า Influencer เริ่มมีชื่อเสียง ก็จะมีสปอนเซอร์เข้ามามากมาย เพื่อให้ช่วยแนะนำผลิตภัณฑ์ แต่เมื่อถึงจุดหนึ่งแล้ว เหล่า Influencer ก็จะเริ่มทยอยทำธุรกิจของตัวเองมากขึ้น เพื่อเพิ่มความมั่นคงของตัวเอง โดยแบรนด์ใดที่เล็งเห็นตรงจุดนี้ ก็สามารถสร้างความร่วมมือกับเหล่า Influencer เพื่อเพิ่มผลลัพธ์ที่ดีให้กับธุรกิจของตัวเองได้ด้วยเช่นกัน ห้า ความเป็นธรรมชาติของคอนเทนต์จะได้รับความนิยมมากขึ้น จากเดิมที่เหล่า Influencer มักจะเลือกทำคอนเทนต์ตามกลุ่มเป้าหมาย เพื่อให้เข้าถึงคนได้มากขึ้น กลับกลายเป็นว่าเหล่า Influencer เริ่มที่จะทำคอนเทนต์ในรูปแบบที่ตัวเองชอบเพิ่มมากขึ้น และมีความเป็นตัวของตัวเอง หมายความว่าแบรนด์จะต้องพยายามปรับตัวหรือเลือกใช้ Influencer ให้สอดคล้องกับผลิตภัณฑ์ของตัวเอง เพื่อให้ผู้รับชมรู้สึกว่าเนื้อหาหรือโฆษณาเหมาะสมกับผู้รับชมมากที่สุด หก Influencer จะมีความหลากหลายมากยิ่งขึ้น จากเดิม Influencer ในปัจจุบันอาจจะมีไม่กี่สาย แต่ด้วยความหลากหลายของผลิตภัณฑ์และบริการ ทำให้ใน Influencer เริ่มมีหลากหลายสายมากยิ่งขึ้น นอกเหนือจากที่เราเห็นกันแบบเดิมๆ ไม่แน่ว่าในอนาคตเราอาจจะได้เห็นสายใหม่ๆเพิ่มเติมขึ้นมาอีก เจ็ด เราจะได้เห็นการร่วมมือระหว่าง Influencer กับแบรนด์บ่อยมากขึ้น เทรนด์นี้ก็เริ่มมาบ้างแล้วสำหรับในบ้านเรา โดยจากเดิมนั้นเหล่าแบรนด์ต่างๆ จะร่วมมือทำโฆษณากันเพียงครั้งเดียวเท่านั้น แต่หลังจากนี้อาจจะได้เห็นการร่วมมือระหว่างแบรนด์และเหล่า Influencer คนเดิมๆหลายคลิปมากขึ้น ยกตัวอย่างให้เห็นในบ้านเราคือ Free Fire ที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับเหล่ายูทูบเบอร์คนเดิมหลายคลิปมากยิ่งขึ้น แปด การร่วมเป็นส่วนหนึ่งของ ยู จี ซี จากการสำรวจของ Flop พบว่าเนื้อหาที่ถูกสร้างขึ้นด้วยผู้ใช้งานหรือ ยู จี ซี จะมีความน่าเชื่อถือมากกว่าการโฆษณาของแบรนด์โดยตรง ดังนั้นอาจจะมีการให้เหล่า Influencer โพสต์เนื้อหาเกี่ยวกับสินค้าของแบรนด์ และใส่ที่มาตั้งแต่สองบรรทัดแรกของโพสต์ เพื่อทำให้ผู้อ่านรู้สึกว่าเหล่า Influencer นี้ใช้งานจริง รวมถึงฝั่งของแบรนด์เองก็แน่ใจว่าเขาได้ทำตามที่เราได้มอบหมาย นอกจากนี้ในเรื่องของ ยู จี ซี ก็จะมีความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆในอนาคตอีกด้วย การตลาดโดยใช้ Influencer เองถึงแม้ว่าจะดูไม่ค่อยมีประสิทธิภาพ แต่หากได้ลองใช้งานจริงๆ และได้สำรวจวิเคราะห์อย่างถี่ถ้วน ก็จะพบว่าสามารถสร้าง Impact ให้กับแบรนด์ได้ในระดับหนึ่ง นอกจากนี้ในกลุ่มของ Nano และ Micro Influencer ถือว่าเป็นกลุ่มที่ได้รับการตอบรับจากผู้ชมและแฟนๆ ค่อนข้างมาก จึงไม่อาจละเลยการตลาดที่ใช้ Influencer ได้เลย ส่วนบ้านเราเองนั้นก็ได้รับความนิยมมากเหมือนกัน สำหรับการตลาด Influencer ต้องมาตามดูกันต่อว่าจะมีอะไรใหม่ๆหรือไม่ในปี สองพันยี่สิบสอง นี้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะคะ